สวัสดีครับผมครับอยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับผม มาครับผมวันนี้มากรีดยางกันครับผม อืมกรีดยางตอนเช้าๆครับผม ว่าจะออกไหมนะครับเนาะมีดนี้เป็นมีดที่สองครับผม ตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าไงอะเราก็กรีดหนึ่งพักสองครับผม เพราะว่าใบยางไม่มีแล้วครับผม ก็ พัก น้ำยางด้วยนั่นแหละครับผม น้ำยางก็ให้เขาผลิตประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเนาะ สองวันค่อยกรีดครั้งหนึ่งครับผม ถึงจะได้ออกดีนะครับเนาะ เห็นไหมครับผม น้ำยางก็จะออกดีอยู่ครับผม
มาทางนี้
ไปครับผม
ตอนนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ <laughs> ได้นิดเดียว
สะสมครับผม ออกไม่ออกก็สะสมกันไปนะครับเนาะใบยางก็ ซ้ำยอดผักกระเดาเลยครับผม กำลังกำลังแตกออก <coughs> ใบยางกำลังป่ง <coughs> หน้านี้ก็เปลือกยางกำลังแข็งนะครับนะ
ฝนมีดคมยังไงก็ไม่คมเลย
ฝนมีดคมยังไงก็ ก็ไม่ค่อยเข้าครับผม เปลือกยางมันจะแข็งครับผม <coughs> พูดอ่ะ เปลือกยางแข็งครับ
กรีดยางหน้าแล้ง
อ่ะครับผม <coughs> ไป <coughs> เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ